สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักของป้านาถทุกท่านค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะป้านาถจะมานำชมเหรียญเหรียญที่นำมาขายให้ป้านาถนะคะจาก FC FC X FC เอ่อต้นๆนะคะ รายแรกๆที่ป้านาถทำ YouTube นะคะท่านติดตามป้านาถมานานมากท่านซื้อเหรียญจากป้านาถไปเยอะค่ะ เนี่ยค่ะเหรียญส่วนมากนะบางส่วนนะคะบางส่วนบางส่วนท่านซื้อไปจากป้านาถนะคะแล้ว พอดีว่าท่านไม่ได้ท่านเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนแนวทาง เดี๋ยวเนี่ยเปลี่ยนแนวทางการสะสม ค่ะ จากเป็น แรกๆท่านก็สะสมสเปะสปะไปเรื่อยเจออะไรก็เก็บอะไรเงี้ยนะคะเจอเจอเป็นเหรียญแปลกหรืออะไรท่านก็เก็บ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 แบบเนี้ยค่ะตอนหลังนี้ท่านก็มาเป็นแนวทางชัดเจนว่าฉันจะเล่นพศฉันจะเล่น ปีนี้ปีนี้อะไรประมาณนี้ค่ะคือชัดเจนมีแนวทางชัดเจนท่านก็เลย นำ บางส่วนที่มีอยู่มาขายคืนให้ป้านาถบางส่วนท่านก็ซื้อจากป้านาถไปนะคะบางส่วนนะคะเป็นบางส่วน ค่ะบางส่วนท่านก็หาได้เองจากทั่วไปค่ะอย่างกาญจนาเนี่ยไม่ได้ไม่ต้องซื้อค่ะอย่างการเหรียญกาญจนานี่คือเขาเยอะมากนะคะเยอะมากจริงสิบบาทกาญจนาไม่จำเป็นต้องซื้อเลยนะคะ ถ้าจะซื้อก็ซื้อใหม่ๆ ยู เอ็น ซี ที่ไม่ผ่านใช้อะไรเงี้ยได้แต่ถ้าเป็นเหรียญผ่านใช้อย่างเงี้ยค่ะจะเจอทั่วไปเลยค่ะจะเก็บจาก จากที่ ตู้หยอดเหรียญหรือ คือทั่วไปค่ะตังทอนนะคะจะมี ค่ะ อันนี้เหรียญก็คือเหรียญผ่านใช้ทั่วไปมีชำรุดสึกหรอนะคะกาญจนาค่ะ กาญจนาอันนี้ที่ไปได้รับซื้อเขานะคะ ป้านารับมาสิบเอ็ดบาทนะคะเนี่ยค่ะแล้วเขาใส่เมาส์ด้วยค่าเมาส์นี่ ก็บาทหนึ่งได้แล้วมั้งคะใช่ไหมคะ แผ่นหนึ่งอาจจะบาทกว่าด้วยค่ะเห็นไหมคะก็ขาดทุนค่าเมาส์เพราะป้านารับสิบเอ็ดบาทแล้วเขาก็คงไม่แกะออกหรอกเพราะว่าเขาไม่เก็บแล้วยังไงเขาก็ไม่เก็บ เขาเปลี่ยนแนวทางค่ะคือชัดเจนขึ้น แรกๆเลยใช่ไหมคะนักสะสมแรกๆเลยที่เริ่มสะสมก็จะยังไม่ จะยังไม่มีแนวทางก็คือเห็นเหรียญอะไรที่เก็บได้ก็เก็บไว้ก่อนใช่ไหมคะ เจอเหรียญเหรียญแปลกเหรียญคิดว่าตัวเองคิดว่าไม่เคยเจอหายากอะไรก็จะเก็บไว้ก่อนแล้วค่อย มาแยกทีหลังอย่างเช่นกับ FC ของป้านาถท่านนี้เหมือนกัน แรกๆเห็นไหมคะท่านก็จะเก็บ เหรียญไม่สวยก็เก็บนะคะอย่างเงี้ยค่ะท่านก็เก็บ คือเก็บก่อน แล้วเก็บแล้วท่านก็ไหนๆเก็บแล้วท่านก็รักษาไว้ให้ดีก็โดยการที่ซื้อเมาส์ ไปใส่ ไปแพ็คเมาส์ซึ่งเหรียญผ่านใช้อย่างนี้ไม่จำเป็นต้องแพ็คเมาส์แล้วเหรียญนี้เหรียญก็คือเหรียญไม่สวย เหรียญชำรุดแหละค่ะผิวผิวโดนกัดนะคะด้วยความรักเหรียญเนาะ ด้วยความที่เป็นคน รักในการสะสมเหรียญรักเหรียญพ่อหลวงเนี่ยอย่างนี้นะคะสึกหมดแล้วไม่เห็นอะไรเลยอย่างนี้เขาก็เก็บเห็นไหมคะเนี่ยค่ะคือเก็บโดยที่ไม่ ไม่ ไม่มีจุดหมายเก็บอย่างเดียวค่ะขอให้เป็นเหรียญพ่อหลวงก็จะเก็บ นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะป้านาถถึงมาแนะนำมาบอก หลายๆคลิปที่ป้านาถทำคลิปบอกนะคะว่าเหรียญไหนควรเก็บนะคะเหรียญไหนหายากเหรียญไหนผลิตน้อยอะไรประมาณนี้ป้านาถถึงเรียกพยายามพยายามทำบ่อยๆเพื่อที่จะให้ นักสะสมรุ่นใหม่หรือว่า FC ของป้านาถนะคะรับชมไปแล้วเอาพิจารณาไปปรับใช้เพื่อเป็นประโยชน์นะคะ ไม่ใช่ บางท่านมีนะคะบางท่าน ดูป้านาถเพื่อที่จะมุ่งขายอย่างเดียว และที่ท่านมุ่งขายอย่างเดียวนี่ก็คือท่านได้ยินจาก ที่อื่นมาว่าเหรียญนี้ราคาเท่านี้เท่านี้ แล้วจะนำเหรียญที่ว่านั้นมาขายป้านาถซึ่ง ป้านาถไม่เคยบอกว่าป้านาถรับเลยนะคะเหรียญแปลกเหรียญหายากป้านาถไม่รับ นะคะแม้กระทั่งสี่ศูนย์ สี่หกห้าบาท ป้านาถก็ไม่รับเพราะเพราะอะไรรู้ไหมคะอย่างสี่ศูนย์ห้าบาทราคาแพงมากแล้วรับจากคนแปลกหน้ารับจากคนที่ ไม่รู้จัก มันก็อันตรายมันก็เสี่ยงป้านาถไม่เสี่ยงค่ะอะไรที่เป็นอะไร เสี่ยงป้านาถไม่เสี่ยงนะคะป้านาถไม่รับจากคนแปลกค่ะป้านาถจะรับเฉพาะคนที่ เป็นลูกค้าเก่ามากลูกค้าประจำมีตัวตนตามได้ มีปัญหาอะไรถึงตัวได้ คืนได้ รับคืนอะไรเงี้ยค่ะป้านาถจะรับแต่ถ้าทั่วไปทักมาถามว่ารับไหมบอกเลยว่าไม่รับเพราะไม่รู้จักตามไม่ได้ถ้ามีปัญหาใช่ไหมคะ เข้าใจป้านาถนะคะ ป้านาถจะรับเฉพาะ เฉพาะที่เหรียญแปลกๆเหรียญหายากอะไรเงี้ยเหรียญที่ว่าเหรียญพศสี่สิบอ่ะเอาสี่สิบแล้วกันสี่สิบกับสามสิบหนึ่งป้านาถรับเฉพาะคนที่ไว้ใจได้แล้วรับประกันคืนแล้วพร้อมที่จะคืนได้ทุกคนรับประกันหมดเลยค่ะ รับประกันหมดเลยรับคืนรับแท้แท้แน่นอนไม่แท้คืนซื้อแล้วไม่รู้จะไปคืนที่ไหนใช่ไหมคะ ปัญหาเลยค่ะเพราะฉะนั้นนะคะป้านาถตัดปัญหาว่าไม่รับ นะคะถึงลูกค้าจะต้องการลูกค้าสั่งให้หาป้านาถก็ไม่หาให้ค่ะเพราะป้านาถซื้อมาแล้ว ถ้ามันไม่ใช่ป้านาถเอาไปขายลูกค้าก็เท่ากับไปหลอกเขาอีกครั้งอีกต่อนึงถูกไหมคะเพราะฉะนั้น อย่าทำดีกว่าค่ะอย่าเห็นแก่เงินเล็กๆน้อยๆเลยดีกว่านะคะเพราะเรารักในการสะสมป้านาถต้องการนำเสนอแต่สิ่งดีๆและข้อมูลที่ถูกต้องนะคะต้องเข้าใจป้านาถนะคะเนี่ยค่ะเลยพูดต่อถึงเรื่องที่ FC ท่านนี้นำมาขายอันนี้สี่หนึ่งค่ะ สี่หนึ่งท่านนำมาขายก็จะมีเหรียญ อันนี้เหรียญนี่ซื้อจากป้านาถแน่นอนเนี่ยเนี่ยป้านาถแพ็คไปป้านาถจำได้เลยเหรียญนี้ซื้อจากป้านาถไปค่ะ FC ท่านนี้เขาก็เอามาขายคืนเขาอาจจะซื้อร้อยห้าสิบด้วยซ้ำไปนะคะเนี่ยซื้อไปตอนนั้นป้านาถขายร้อย น่าจะร้อยยี่สิบ ช่วงนั้นค่ะ เขามาขายคืนป้านาถร้อยเดียวนี่นะคะเขาก็ยอมขาดทุนยี่สิบบาทเพราะเขาไม่เก็บแล้วเนี่ยค่ะก็ต้องตัดใจแบบนี้นะคะซื้อมาบางทีแพงหลายท่านค่ะซื้อมาแพงแล้วพอมาขาย เราไม่สะสมแล้วเราก็นำมาขาย ราคาก็ถูกกว่าตอนที่ซื้อเพราะฉะนั้นก่อนที่จะซื้อก่อนที่จะสะสมป้านาถถึงได้บอกว่าให้พิจารณาดูให้ดีอย่างเหรียญนี้นะคะเนี่ยค่ะเป็นเหรียญชำรุดนะคะอย่างนี้ป้านาถก็ไม่สามารถที่จะขายได้แน่นอนป้านาถก็รับเขาไว้ให้เขาหนึ่งร้อยบาทปกติเลยแต่เหรียญรุ่นนี้เหรียญเหรียญนี้ก็คือขายไม่ได้แล้วนะคะป้านาถก็ไม่ได้ขาย เพราะสภาพแบบนี้นะคะถ้าจะขายใครไปก็ก็จะน่าเกลียดเลยค่ะป้านาถก็จะเก็บไว้จะแยกไว้อาจจะแถมหรืออาจจะอะไรก็ว่ากันไปนะคะ ก็เท่ากับ คือเขาขาดทุนตัวนี้ที่เคยซื้อป้านาถไปมาขายต่อคืนป้านาถก็ขาดทุนแต่เขามีเหรียญนี้มาชดชดเชยคือเหรียญเสียป้านาถก็รับเขาไว้ก็ก็ สมดุลสมดุลกันค่ะก็ถือว่าเจ้าเจ้ากันป้านาถยอมยอมขาดทุนเขาก็ยอมขาดทุนค่ะ นะคะอ่าเข้าใจตามนี้นะคะเหรียญที่ป้านาถประกาศรับซื้อคือป้านาถรับจริงค่ะ อ่า add ไลน์ป้านาถนะคะไลน์ป้านาถนะคะศูนย์หกสอง หกสองเจ็ด สองห้าห้าห้านะคะ add ไลน์อ่ะให้ดูเบอร์ไลน์ตรงนี้ข้างฝาค่ะ ไลน์นี้นะคะอย่าโทรโทรมาไม่รับแน่นอนนะคะต้องขออภัยค่ะป้านาถไม่รับจริงๆค่ะเพราะป้านาถไม่สะดวกที่จะรับโทรศัพท์นะคะให้ add ไลน์มาแล้วก็เพิ่มเพื่อนเพิ่มเพื่อนแล้วเอ่อส่งข้อความมานะคะ ท่านมีเหรียญสี่หนึ่ง สี่สอง สามห้า ห้าสองตามที่ป้านาถประกาศรับนะคะแล้วป้านาถจะส่งที่อยู่ให้ท่านส่งเหรียญมาถึงป้านาถป้านาถก็จะโอนเงินให้นะคะง่ายๆไม่มีอะไรไม่ต้องไปดูตำหนิอะไรทั้งหมดเลยนะคะของป้านาถนะคะดูเพียงพศนะคะพศพศที่ผลิตนะคะ เนี่ยค่ะพศ สองห้าสี่หนึ่งนะคะหลายท่านนะคะหลายท่านพิมพ์มาบอกว่า รับจริงไหมเพราะเห็นบางช่องประกาศรับแล้วส่งไปแล้วเขาบอกว่าไม่ใช่ ก็เขารับราคาแพงขนาดนั้นราคาสูงมากของเขาต้องต้องตรงตามที่เขาต้องการก็ต้องเข้าใจด้วยนะคะไม่ใช่ว่าเหรียญราคาสูงขนาดนั้นใครๆก็มีถ้าใครๆก็มีเขาจะมารับสูงทำไมถูกไหมคะอันนี้ป้านาถไม่ได้ว่าใครนะป้านาถพูดเป็นกลางๆพูดเรื่องจริงนะคะ เขารับราคาสูงถึงขนาดนั้น ไม่ใช่ว่าเหรียญใครๆก็มีถ้าใครๆก็มีแล้วจะไปรับราคาสูงเพื่ออะไร ใช่ไหมคะเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นต้องป้านาถเข้าใจเขาค่ะเขาต้องเขาต้องเหรียญที่เขาต้องการอ่ะ คงจะหายากจริงบางเหรียญคนเขารับซื้อราคาเป็นแสนก็คงจะจริงแหละค่ะแต่มันหาไม่ได้อาจจะมีเหรียญเดียวที่เขาหรือเปล่า ใช่ไหมคะ แต่ของป้านาถนะคะป้านาถไม่ได้รับราคาสูงนะคะป้านาถรับราคาถูกราคาต่ำเป็นเหรียญหมุนเวียนสตังทอนเหรียญที่ทุกคนจับต้องได้ท่านทอนมารับตังทอนมาท่านก็พลิกดูพศ นะคะเจอพศ ที่ที่ป้านาถบอกก็ส่งมาขายป้านาถเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะที่รับชมขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ